ก็สวัสดีครับวันนี้ Free Fire ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ เราไปดูเลยว่ามีอะไรกันเข้ามาบ้าง ท่องโลกพาราไดซ์เงยไอเทมเติมเข้าคลังที่2ปาร์ตี้นักสะสมคาตานะคอบบ้า กิจกรรมกล้ามทอง กลับมาขายอีกครั้ง รหัสลับคอบบ้าแจกตัวละครฟรีถาวร ไปเข้าคลิปกันเลยครับ
And dice.
วันนี้ก็จะมารีวิว
Time to slice and dice.
กิจกรรมกล้ามทอง ผมได้ยืมรหัสของ พี่ชาย
Time to slice and dice.
ผมมาเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากตัวเองไม่มีตังค์เติมก็เลยยืมชาว บ้านเขามาเล่นก่อนละกัน
Time to slice and dice.
เดี๋ยวพาไปรีวิวชุดกล้ามทองนะครับ กล้ามทอง ใส่แล้วก็เท่อะจริง แล้วดูเอาละครับน้องๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์พี่ชายของผมให้นะครับ ที่ยืมมา ขอโสดนะครับโสดโสดโสดเดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปนะครับ อุ้ยนกไม่มี เอ้า พี่เราไม่เอานกมา สวยแล้วว่าลืมดูนกเลย เขาสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของ ไอวอลมานะ รู้สึกก็จะมีคนหนึ่งตี้สองตี้สามตี้เกตหนึ่งเฮ้ยมาถึงดิ อุ้ยลง โอ้ เกือบแตก เกือบเกือบเกือบ อ้าว รอดแล้ว รอดแล้วอุ้ยอุ้ย หัวแตกสวยสวย หัวแตกสวยเฮ้ยภาษาไหนดิ หัวแตกสวย ทำยาแป๊บ อุ้ยอย่างเท่อะกามทองเท่ วันนี้ก็น่าจะขายวันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมรีบจัดลงให้ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยไม่ได้ลง เดี๋ยวพยายามจะหาเวลาลงให้ โอ้ ไม่ตายจ้ะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เลยนะ ใจเย็นดิพนมพนมใจเย็นเย็น
ทำอะไรไอ้หนุ่ม เอ็งกระจอก ไอ้เกิด เกินนะเกินนะทำไมพี่ครูพูดอย่างนั้น เอ็งดูบารมีกล้ามท้องพี่น้อง เอ็งเห็นบารมีในตัวพี่ไหมเนี่ยอย่างเท่อ๋ออย่างเท่เลย พี่ เดี๋ยวจะฮะพี่เขามี MP อยู่นี่เดี๋ยวผมเอา MP มาเล่นละกันพอจะได้ลูกต่อสักหน่อย เอ็มแปะฮะ กระโดดยิงกระโดดยิงไม่ได้เล่นM8ที่มี skin นานแล้ว นี่ก็เป็น skin MP ใหม่นะครับก็บวกอัตรายิง2 damage 1แต่อันนี้ยังเวลไม่ตันนะ น่าจะเวล1เวล2ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่รหัสผมนั่นเอง <laughs> เราจะรีวิวทุกอย่างเลย คลิปเดียวรีวิวแม่งทุกอย่างเออเก่งวะล่ะ เฮ้ย มาดิขาวมาดิขาวข้างหน้ามีตัวสองตัวมาดิมาดิเอ้ยเก่งอ๋อน้องมาดิ กระโดดยิงอ่ะเออ นี่แล้วแอคสการ์ด้วยโอ้ยอย่างหล่อ <laughs> อุ้ย โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะตาย ใจเย็นดีฮัลโหล เก็บของหน่อยไม่ได้เลยนะ อุ้ย ตรงไหนวะผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ น่าจะทางนั้นแหละ อ๋อตรงนั้นนั่นเอง เดี๋ยวแรกเขายิงไม่นึงครับ เอาหัวแตกดิ อันนี้หัวแตกดิ ก็มาดิครับ ผมไม่ได้เล่น S8 นานนะถ้าผมเล่น S8 โดยไม่ยิงไม่เก่งก็ตามนั้นแหละครับก็ดูตามสภาพแหละ เฮ้ยเสียงเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
คลิปก็จบที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมจบแล้วขอบคุณครับ